ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
AMD นะครับ ชื่อนี้เราคงคุ้นเคยกันดีในฐานะมวยรองตลอดกาลในวงการเซมิคอนดักเตอร์ แต่เอ๊ะ ทำไมวันนี้ราคาหุ้นถึงพุ่งไปซะสูงขนาดนั้นล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังการประเมินมูลค่าของบริษัทนี้กัน นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ลองดูตัวเลข 2 ตัวนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งคือราคาที่ตลาดเขาซื้อขายกัน โอ้โห สูงลิ่วเลย ส่วนอีกฝั่งคือมูลค่าตามปัจจัยพื้นฐานที่เราคำนวณออกมา เห็นไหมครับว่ามันต่างกันเยอะมาก นี่คือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ครับว่า ตลาดกำลังเห็นอะไรทำไมถึงให้ราคาสูงขนาดนี้ โอเค ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจไอ้ช่องว่างราคานี้นะครับ เราต้องมองภาพให้กว้างขึ้นก่อน คือต้องเข้าใจว่า AMD ในวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีธุรกิจแค่ด้านเดียวแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าเขากำลังต่อสู้อยู่ในสมรภูมิที่แตกต่างกันหลายแห่งเลยทีเดียว แล้วลองดูตรงนี้นะครับ ตัวที่มาเปลี่ยนเกมจริง ๆ เลยเนี่ย ก็คือส่วนของ Data Center นี่แหละครับ มันกำลังจะกลายเป็นเครื่องยนต์หลัก เป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนรายได้ของ AMD คือเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆเลยนะ มันทำให้ AMD ไม่ใช่แค่บริษัทชิปสำหรับ PC ที่รายได้จะผันผวนไปตามตลาดคอมพิวเตอร์อีกต่อไปแล้ว ใช่เลยครับ และนี่แหละคือเรื่องเล่าหรือ The Big Story ที่ทำให้ตลาดตื่นเต้นกันมาก เพราะมันคือการเปลี่ยนตัวเอง จากบริษัทที่ต้องลุ้นไปกับวงจรการซื้อขาย PC กลายมาเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโลกของ Cloud และ AI ในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่ามันหมายถึงการเติบโตที่ยั่งยืนกว่า กำไรที่มั่นคงกว่า คือมันคนละเกมกันเลยครับ แน่นอนครับว่าเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องมีตัวเลขมาสนับสนุนด้วยถูกไหมครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ทั้งหมดนี้ก็มาจากผู้นำอย่างดรลิซ่าซูนี่แหละครับ ที่ต้องบอกว่าเธอกำลังเล่นเกมยาว เป็นเกมในระดับแพลตฟอร์มเลย คือดรลีซาซูเขาพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าโลกของ AI เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Yotta Scale Computing พูดง่ายๆก็คือยุคที่ข้อมูลมันมหาศาลแบบมหาศาลจริง ๆ แล้วคอขวดหรือปัญหาหลักเนี่ยมันไม่ใช่ตัว AI นะครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐาน คือฮาร์ดแวร์ที่ต้องใช้ในการประมวลผลต่างหาก ดังนั้นกลยุทธ์ของเธอจึงไม่ใช่แค่การขายชิปไปวันๆครับ แต่เป็นการสร้างฐานรากที่จำเป็นสำหรับอนาคตทั้งหมดของ AI เลย แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราจะแปลงเรื่องเล่าที่น่าฟังนี้ให้กลายเป็นมูลค่าที่จับต้องได้ยังไงล่ะ ก็คือเราต้องเอาเรื่องราวนี้มาผ่านบททดสอบสำคัญ 3 ด่านครับ เป็น 3 ด่านที่ทุกธุรกิจต้องเจอ นั่นก็คือ 1. การเติบโต 2. ความสามารถในการทำกำไร และ 3. ประสิทธิภาพครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย การเติบโต แล้วการเติบโตที่ว่าเนี่ยมันจะมาจากไหนกันล่ะ สิ่งที่ตลาดคาดหวังนะครับก็คือไอ้วงจรการเติบโตของ AI เนี่ยที่มี Data Center เป็นหัวหอก มันจะไม่ใช่แค่กระแสที่มาเร็วไปเร็วนะครับ แต่ตลาดกำลังเดิมพันว่ามันจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะทำให้ AMD เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลยทีเดียว มาต่อกันที่ด่านที่ 2 นะครับ ความสามารถในการทำกำไร ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือในสมรภูมินี้เนี่ย AMD เขาไม่ได้คิดจะไปท้าชนกับแชมป์อย่าง NVIDIA แบบตรงๆนะครับ แต่เขากำลังเล่นเกมที่ฉลาดกว่านั้น คือการหาช่องของตัวเอง แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุดสำหรับงานเฉพาะทางบางอย่าง และเขาก็มีอาวุธเด็ดอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือชิป MI 300X ตัวนี้เนี่ยเก่งมากสำหรับงาน AI ที่ต้องใช้หน่วยความจำเยอะๆ กับอย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ROCm ซึ่งเป็นแบบ Open Source คือมันทำให้นักพัฒนาที่อยากจะย้ายค่ายมาเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าถามว่ากลยุทธ์นี้มันได้ผลจริงไหม ก็ไม่ต้องดูที่ไหนไกลเลยครับ ข่าวการจับมือกับ OpenAI ล่าสุดเนี่ยถือเป็นข้อพิสูจน์ที่สำคัญมาก มันบอกเราว่าตลาดนี้มันใหญ่จริง ๆ ใหญ่พอสำหรับผู้เล่นมากกว่า 1 ราย และที่สำคัญคือผู้เล่นรายใหญ่ ๆ เองก็กำลังมองหาตัวเลือกอื่น ที่ไม่ใช่แค่ NVIDIA อยู่เหมือนกัน เอาละครับ มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว นั่นคือประสิทธิภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ เขาใช้เงินได้ฉลาดแค่ไหนเพื่อสร้างการเติบโต คือตัวเลข Sales to Capital Ratio เนี่ยนะครับ มันบอกเราแบบนี้ครับ ทุกๆ รายได้ใหม่ 1 ดอลลาร์ที่ AMD อยากจะทำเนี่ย เขาต้องใส่เงินลงทุนกลับเข้าไปในธุรกิจประมาณ 83 เซนต์มันเหมือนเราต้องเติมน้ำมันตลอดเวลาเพื่อให้รถวิ่งเร็วขึ้นนะครับ และนี่ก็คือคำอธิบายว่าทำไมแม้ว่ากำไรจะเริ่มดีขึ้น แต่เราอาจจะยังไม่เห็นว่าบริษัทมีเงินสดเหลือเยอะๆในทันที เพราะเงินส่วนใหญ่มันถูกนำกลับไปลงทุนต่อเพื่ออนาคตนั่นเองครับ ทีเนี้ยหลังจากที่เราผ่านบททดสอบทั้ง 3 ด่านมาแล้วนะครับ เราก็จะพอเห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ต่างๆ เราลองมาดู 3 ฉากทัศน์หรือ 3 เรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นกับมวยรองตัวนี้กันครับ ในตารางนี้สรุปไว้ชัดเจนเลยครับ เริ่มจากฝั่งที่อาจจะดูแย่หน่อย หรือที่เราเรียกว่า bear case ซึ่งก็คือสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาด ตรงกลางก็คือ best case หรือกรณีที่เป็นไปได้มากที่สุด และสุดท้ายก็คือ bull case อันนี้คือภาพที่สวยหรูสุดๆ ที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนทั้งหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าเราดูจากการวิเคราะห์ในกรณีพื้นฐานหรือ best case ของเรานะครับ ซึ่งเราสมมุติว่า AMD เติบโตได้ดี แต่ก็ไม่ได้ถึงกับถล่มทลาย มูลค่าที่เหมาะสมมันก็จะออกมาอยู่แถวๆนี้แหละครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันยังห่างจากราคาในตลาดปัจจุบันอยู่พอสมควรเลย และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ราคาในตลาดวันนี้มันไม่ได้สะท้อนภาพของ Base Case นะครับ แต่มันกำลังสะท้อนภาพของ Bull Case อย่างเต็มที่เลย มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ว่าเรื่องราวในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จะต้องเกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่าคนที่ซื้อหุ้นในวันนี้ ไม่ได้กำลังซื้อบริษัทในปัจจุบัน แต่กำลังซื้อความฝัน หรือเรื่องราวในอนาคตที่สวยหรูที่สุดครับ เรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากครับ ก็ในเมื่อตลาดกำลังเดิมพันกับเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่นี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเรื่องเล่านี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริง เราต้องคอยจับตาดูอะไรบ้าง นี่คือ checklist 5 ข้อ ที่ควรจับตาดูในทุกไตรมาสเลยครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณที่จะบอกเราว่า ความเป็นจริงมันกำลังเดินตามเรื่องเล่าที่ตลาดวาดฝันไว้หรือเปล่า อย่างเช่น รายได้จาก Data Center โตต่อเนื่องไหม ชิป Instinct นี่เริ่มมีการใช้งานจริงในสเกลใหญ่ ๆ แล้วหรือยัง อัตรากำไรดีขึ้นไหม แล้วซอฟต์แวร์ ROCm ใช้งานง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า จนไปถึงความเสี่ยงใหญ่ ๆ อย่างเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องคอยติดตามครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ ข่าวการจับมือกับ partner รายใหญ่เนี่ย มันก็เหมือนกับตั๋วที่พา AMD เข้าไปเล่นในลีกของผู้เล่นระดับท็อปได้สำเร็จ แต่นั่นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับคำถามสำคัญที่ยังต้องรอการพิสูจน์ก็คือ AMD จะสามารถเปลี่ยนตั๋วใบนี้ ให้กลายเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนในสนามจริงได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบของคำถามนี้มีเพียงตัวเลขผลประกอบการในอนาคตเท่านั้นครับ ที่จะบอกเราได้
โอเค ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ แปลว่าคุณไม่ได้มาดูเพราะอยากรู้ว่า AMD จะขึ้นพรุ่งนี้ไหม แต่กำลังถามตัวเองว่าราคานี้มันกำลังซื้ออะไรอยู่กันแน่
ใช่ เพราะถ้าคุณยังคิดว่าหุ้นเทคเท่ากับโต เท่ากับต้องแพงเสมอ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเพิ่งสมัครเป็นสมาชิกชมรม เชื่อเรื่องเล่าโดยไม่ดูบิล
คลิปนี้เราไม่ได้บอกว่า AMD แย่ เราบอกว่า AMD เป็นมวยรองที่มีของ แต่ของนั้นตลาดวันนี้คิดราคาเผื่อชนะล่วงหน้าไปพอสมควรแล้ว
พูดง่ายๆ คือ คุณไม่ได้ซื้อกำไรปีหน้า คุณกำลังซื้อความเชื่อว่า Data Center จะเป็นของจริง Instinct จะถูกใช้ใน Production และ Margin จะขึ้นตามเศรษฐศาสตร์ ไม่ใช่ตามคำโฆษณา
และทั้งหมดนี้ต้องเกิดตามเวลา เพราะ AMD เป็นหุ้นที่แพ้ทาง WACC มาก ส่วนลดขยับนิดเดียว มูลค่าอนาคตไกลสั่นเหมือนกาแฟเย็นใส่น้ำแข็งน้อย
ใครที่คิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยว AI ช่วยเอง ขอเตือนเบาๆว่า AI ไม่ได้ช่วย valuation มันช่วยเฉพาะบริษัทที่ทำให้เงินสดไหลจริง
สิ่งที่เราพยายามทำในคลิปนี้ไม่ใช่ทำนายอนาคต แต่คือเอาอนาคตมาวางบนโต๊ะ แล้วถามตรงๆว่า ต้องเชื่ออะไรบ้างถึงจะสมเหตุสมผลกับราคานี้
ถ้าคำตอบคือ ต้องเชื่อฉาก bull แบบเกือบสุดทาง ต้องเชื่อ adoption ไหลลื่น ต้องเชื่อ margin ขึ้นเร็ว ต้องเชื่อ friction หาย งั้นก็โอเค แต่อย่าลืมว่าคุณกำลังเดิมพัน ไม่ใช่แค่ลงทุน
แต่ถ้าคุณเป็นสายที่ชอบ ธุรกิจดี ผู้บริหารมีวินัย แต่ยังอยากได้ส่วนเผื่อผิด คุณก็ต้องยอมรับว่าราคาวันนี้ยังไม่ได้ให้ Margin of Safety แบบสบายใจ
และนี่แหละคือเสน่ห์ของ AMD มันเป็นเคสเรียนรู้ชั้นดีของคำว่า มวยรองที่เช็คได้ทุกไตรมาส ไม่ต้องเชียร์ ไม่ต้องอวย แค่ดูว่าเรื่องเล่ามันเดินผ่านตัวเลขจริงไหม
จำไว้หนึ่งประโยค ข่าว Partnership คือตั๋วเข้ารอบ แต่สิ่งที่ทำให้ Valuation เป็นจริง คือ Repeat Order ใน Production ไม่ใช่ข่าวพาดหัว
สุดท้ายนี้ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแลกเปลี่ยนมุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน กำไรขาดทุนเป็นเรื่องของการตัดสินใจ และความรับผิดชอบของผู้ลงทุนเอง
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบไม่ขายฝัน ไม่เชียร์มั่ว และกล้าบอกว่าของดีก็แพงได้
ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เราจะพาคุณดูหุ้นแบบไม่ต้องหลอกตัวเอง และไม่ต้องหลอกคนดู
แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปที่อาจไม่ทำให้คุณรวยเร็ว
แต่ช่วยให้คุณไม่พังง่ายในโลกที่เรื่องเล่าเยอะกว่ากำไรจริง
เพราะในเกมนี้อยู่รอดก่อนถึงมีสิทธิ์ชนะที่หลังครับ